やっぱ足蹴られてると思うんですよね。これやっぱり陣営、
トビー今田が少ない武器ですけれども、この一本背負い投げがありますね。これだ。
そうですね。これ素晴らしいですよ。
トビー今田は1回戦で梅野を TKO、準決勝ではを取りました。右のローキック、
気づかれてきますよ、ブアカオも。
もらった。もう一つ、うわー、崩れた。さあ掴んだ、チャンスを掴んだ。見逃す。距離が近い。うわー、もらってるんです。でもいくよ。もう一つの。いやー、無慈悲な、無慈悲なまでのローキック。S カップ2010の決勝戦、うわっと足が流れた、ダウン。やはりローだ。ローで決めるか。これで終わった。K1 マックスに続いて S カップ。
ศึกนี้เป็นศึก Shoot Boxing S Cup แบบทัวร์นาเมนต์ 8 คน โดยจัดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อปี 2010 โดยคนที่จะเป็นแชมป์ได้นั้นต้องเอาชนะให้ได้ทั้งหมด 3 คนภายในวันเดียว และไฟต์นี้ก็เป็นนัดชิงชนะเลิศ ซึ่งเป็นการเจอกันระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆยอดนักชกชาวไทย พบกับโทบี้ อิมาดะ นักชกลูกครึ่งญี่ปุ่นสัญชาติอเมริกัน และก็เป็นถึงแชมป์ MMA โดยกติกานั้นจะคล้ายๆกับคิกบ็อกซิ่ง คือห้ามใช้ศอก แต่สามารถจับทุ่มและจับล็อกในท่ายืนได้ และจะชกกันทั้งหมด 3 ยก ยกละ 3 นาที โดยในช่วงยกแรกนั้น อิมาดะจะเน้นไปที่การจับทุ่ม ส่วนบัวขาวนั้นทั้งเข่าทั้งเตะอยู่ตลอดเวลา จนได้นับ 8 ไปถึง 2 ครั้ง พอเริ่มยกที่ 2 เป็นทางบัวขาวที่ไล่เตะเจาะยาง จนสุดท้ายอิมาดะก็ทนไม่ไหว และก็แพ้น็อกไปในยกนี้เองและเท่าที่ผมนับดูบัวขาวเตะเจาะยางไปเกือบ 40 ครั้งได้ โดยวันนี้เราจะไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันนะครับ อิมาดะนั้นแข็งแกร่งและก็เก่งกาจมาก ถ้าต้องสู้กันด้วยกติกาของ MMA เขาจะเป็นผู้ชนะ แต่ถ้าต้องสู้กันด้วยกติกาอื่นแล้วล่ะก็ เขาจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ลองดูไฟต์นี้สิ มันเหมือนกับเป็นการต่อสู้ระหว่างเด็กกับผู้ใหญ่เลย ท่านต่อมาก็ได้มาสวนกลับในคอมเมนต์นี้ว่า แต่อย่างน้อยอิมาดะก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความแข็งแกร่งของเขานั่นคือของจริง ไม่ว่าเขาจะโดนเตะล้มลงไปสักกี่ครั้ง แต่เขาก็ยังลุกขึ้นมาสู้ได้เสมอ แต่เมื่อฉันได้เห็นใบหน้าของเขาเวลาที่โดนเตะแล้ว ฉันก็ได้แต่ภาวนาว่าให้กรรมการนั้นรีบยุติการแข่งขัน ความคิดเห็นต่อมา การที่คุณต้องเจอกับนักมวยไทยแล้วไม่มีการป้องกันลูกเตะนั่นก็เท่ากับว่าคุณได้พ่ายแพ้แล้ว เพราะการเตะของนักมวยไทยนั้นอันตรายถึงขั้นหักกระดูกของคุณได้เลย อิมาดะนั้นควรจะไปศึกษามวยไทยให้มากกว่านี้ ท่านต่อมานะครับ อิมาดะเพิ่งจะเอาชนะแอนดี้ซาวเวอร์ อดีตแชมป์ K1 และเป็นหนึ่งในนักมวยที่เคยเอาชนะบัวขาวมาได้ น่าเสียดายที่เขาไม่สามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้อีกครั้งในไฟต์นี้ ความคิดเห็นต่อมา การเตะต่ำของนักมวยไทยนั้นสร้างความเจ็บปวดมาก แถมบัวขาวยังมีพลังในการเตะเหมือนกับสัตว์ป่าอีกด้วย นั่นจึงทำให้ฉันรู้ได้เลยว่า หลังจากที่จบไฟนี้ อิมาดะจะต้องรีบไปโรงพยาบาลแน่ๆ และฉันก็คิดว่ามันน่าจะเร็วเกินไปสำหรับอิมาดะที่จะต้องมาเจอกับนักมวยไทยในตอนนี้ ท่านต่อมาบอกว่านี่คือการแข่งขันที่ผู้ชนะต้องเอาชนะนักมวย3คนภายในวันเดียว และนี่คือรอบชิงชนะเลิศ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าทั้งคู่เพิ่งผ่านการชกมาแล้ว2ไฟต์ทั้งนี้ต้องขอแสดงความเคารพให้กับความอึดของทั้งคู่จริงๆ แต่ฉันก็คิดว่าอิมาดะน่าจะได้รับบาดเจ็บมาก่อนหน้านี้ เพราะไม่อย่างนั้นเขาคงไม่พ่ายแพ้แบบหมดทางสู้ได้ถึงขนาดนี้ ท่านต่อมาก็ได้มาสวนกลับว่าไม่ใช่อิมาดะที่เจ็บเป็นเพียงคนเดียว บัวขาวก็เจ็บหนักมาเหมือนกัน สังเกตได้จากตอนที่กรรมการบอกยุติการแข่งขัน บัวขาวหมดแรงถึงขนาดลงไปนอนกองกับพื้นเลย ความคิดเห็นต่อมา บัวขาวไม่เคยได้แชมป์รายการนี้ และเขาก็อยากที่จะเอาชนะในรายการนี้จริงๆ และด้วยความอึดบวกกับฝีมือที่เหนือกว่าทุกคน นั่นจึงทำให้เขาได้รับชัยชนะ เขาคือนักรบที่แท้จริง ท่านต่อมานะครับ บัวขาวเก่งกาจก็จริง เขามีการเตะที่รุนแรง แต่ถ้าจะพูดถึงความสมบูรณ์แบบ ฉันขอยกให้กับอิมาดะ เพราะเขาเติบโตมากับยูโดและยิวยิตสู แต่อาจจะเพราะความเหนื่อยล้า นั่นจึงทำให้เขาพ่ายแพ้ในครั้งนี้ ความคิดเห็นต่อมา บัวขาวแข็งแกร่ง ดุดัน ฉันชื่นชอบในสไตล์ของเขา เขาใช้การเตะเพียงอย่างเดียว ก็สามารถน็อกแชมเปี้ยนของ MMA ได้แล้ว ท่านต่อมาก็ได้มาสวนกลับในคอมเมนต์นี้นะครับ อิมาดะคงจะอึดอัดมาก เพราะเขาไม่สามารถออกอาวุธในแบบที่ตัวเองถนัดได้อย่างเต็มที่ และถ้าเปลี่ยนจากไฟนี้เป็นการต่อสู้ข้างถนนแล้วล่ะก็ เขาจะสามารถน็อกบัวขาวลงได้อย่างง่ายดาย ท่านต่อมานะครับ บัวขาวทำถูกต้องแล้วที่เอาชนะอิมาดะได้ด้วยการน็อก อย่าลืมว่าอิมาดะนั้นเป็นขวัญใจของสื่อมวลชน และกองเชียร์ชาวญี่ปุ่นเป็นอย่างมาก ถ้าไฟนี้ไม่จบลงด้วยการน็อก ฉันคิดว่าอาจจะต้องมีการต่อเวลา หรือการตัดสินที่ไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อมา อิมาดะเป็นนักสู้ MMA เขาได้รับการติดต่อให้มาแข่งขันในรายการนี้เพียงแค่ไม่กี่วันก่อนการแข่งจะเริ่มขึ้นเท่านั้น แต่ที่เขาตอบตกลงก็เพราะมันเป็นรายการที่มีเงินรางวัลที่สูงมาก ถ้าเขามีเวลาทำความเข้าใจในกฎกติกามากกว่านี้ แน่นอนละว่าเขาจะต้องเป็นผู้ชนะ ท่านต่อมาก็ได้มาสวนกลับในคอมเมนต์นี้ว่า อย่ามาอ้างว่าที่อิมาดะแพ้เป็นเพราะกติกาที่ไม่ถนัด นี่คือการแข่งขันในระดับอาชีพ พวกเขาต้องมีการเตรียมตัวกันมาเป็นอย่างดีแล้ว เพราะฉะนั้นการที่เขาแพ้ให้กับบัวขาว มันเป็นเรื่องของฝีมือล้วนๆ ถ้าอยากเป็นแชมป์ก็กลับไปฝึกมาใหม่ หรือไม่ก็กลับไปเล่น MMA ที่ถนัดเหมือนเดิมได้เลย ท่านต่อมานะครับ ดูเหมือนว่าจะมีการล้มมวยกันเกิดขึ้น เพราะปกติแล้วอิมาดะจะแข็งแกร่งมากกว่านี้ เขาเป็นถึงยูโดสายดำ ถ้าเอาจริงๆ เขาสามารถจับบัวขาวเหวี่ยงไปทั่วเวทีได้อย่างสบาย ความคิดเห็นต่อมา ไฟนี้ดูเหมือนกับเด็กตีกันในโรงเรียน แต่เป็นเด็กมัธยมไล่ตีเด็กประถมอยู่ ท่านต่อมานะครับ การที่จะเอาชนะบัวขาวด้วยการยืนสู้นั้นมันเป็นไปไม่ได้เลย ถ้าเขาเลือกที่จะจับรัดหรือจับทุ่มให้มากกว่านี้ เขาก็น่าจะเป็นผู้ชนะได้อย่างง่ายดายเพราะนักมวยไทยนั้นไม่สามารถแก้การถูกจับรัดได้ ท่านต่อมาก็ได้มาเสริมในคอมเมนต์นี้ว่า MMA เป็นศิลปะการต่อสู้ที่สมบูรณ์แบบมากที่สุดในโลก อิมาดะไม่ควรต้องมาเสียเวลากับคิกบ็อกซิ่งเลย ความคิดเห็นต่อมา บัวขาวเป็นนักสู้ที่โหดร้าย และถึงแม้ว่าอิมาดะจะสู้ไม่ได้ แต่เขาก็ได้พยายามมันอย่างเต็มที่แล้ว มันเป็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ และนี่เป็นความคิดเห็นท่านสุดท้ายนะครับ มันเป็นภาพที่น่าสยดสยองจริงๆ อิมาดะคงจะเดินไม่ได้ไปอีกหลายสัปดาห์ แต่อย่างไรก็ตาม ฉันอยากเห็นทั้งคู่มาแก้มือกันใน MMA บ้าง เพราะหลังจากที่ไฟนี้จบลง มีหลายคนที่บอกว่า MMA พ่ายแพ้ให้กับมวยไทย ซึ่งมันดูไม่แฟร์เลย ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ และหลังจากที่ไฟนี้จบลง บัวขาวก็ได้สร้างชื่อให้กับประเทศไทยอีกครั้ง โดยการที่เป็นนักมวยไทยคนแรกและคนเดียว ที่ได้แชมป์ S Cup แบบทัวร์นาเมนต์ 8 คน เรียกได้ว่าในช่วงแรก ๆ ที่บัวขาวได้ไปแข่งที่ประเทศญี่ปุ่นนั้น จะหาคนที่จะเอาชนะบัวขาวได้ยากมากจริง ๆ และสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ